สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักสิบล่าง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังมองหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักสิบนะครับ จะได้ดีจะได้มีข้อมูลเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขเด่นหลักสิบล่าง สรุปเลขสิบสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นหลักสิบล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลข ปักหลักสิบล่างนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันสิบสูตรด้วยกันในแต่ละสูตร ผมก็จะนำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดที่ออกล่าสุดนะครับ งวดวันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างออก สอง สอง นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ ครั้งที่สอง สอง แปด ห้า สามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม หก สี่ เป็นแนวทางการคิด การคำนวณในแต่ละสูตรนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ สิบ สูตรครับ ใน สิบ สูตรนี้ แต่ละสูตรมีวิธีการคิดดังนี้นะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งให้นำหลักแสนบุรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกหลักสิบล่างครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับ คือเลขศูนย์ครับ บวกหลักสิบล่างก็คือเลขสองครับ นำศูนย์บวกสองนะครับ สูตรนะครับ แสนบวกสิบล่างเท่ากับศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองเท่ากับสองครับ ตัวได้เท่ากับสอง เมื่อที่สองก็เขียนสองนะครับ นับลดจากสอง หนึ่งแต้มคือหนึ่งครับ แล้วบวกขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อไปสูตรที่สองครับ ให้นำหลักหมื่นบวกหลักสิบล่างครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับ งวดล่าสุดก็คือเลขห้าครับ บวกหลักสิบล่างคือเลขสองนะครับ เท่ากับห้าบวกสองนะครับ หลักหมื่นบวกสิบล่างเท่ากับห้าบวกสอง ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดเลยครับ ได้เลขเจ็ดเป็นเลขเด่นนะครับ ในเจ็ดก็เขียนเจ็ดไว้นะครับ นับลดจากเจ็ดหนึ่งแต้มคือหกครับ แล้วบวกขึ้นไปให้จะเลขเก้าตัวเก้าหลักครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับให้นำหลักพันบวกหลักสิบล่างนะครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดก็คือเลขหนึ่งครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับหนึ่งบวกสองนะครับในสูตรที่สามครับพันบวกสิบล่างเท่ากับหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองได้เท่ากับเลขสามครับเท่ากับสามได้สามเป็นเลขเด่นทำสูตรนะครับเลขสามก็เขียนสามครับนับลดจากสาม หนึ่งแต้มคือสองครับ แล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตรที่สามนะครับในสูตรที่สามต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่นะครับให้นำหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบล่างครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับศูนย์บวกสองนะครับสูตรที่สี่ครับร้อยบวกสิบล่างเท่ากับศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองเท่ากับสองครับได้เลขสองเป็นเลขทำสูตรนะครับได้เลขสองก็เขียนสองไว้เลยครับนับลดจากสอง หนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกเพิ่มบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ ต่อไปสูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้า ให้นำหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างครับหลักสิบบนงวดล่าสุดก็คือเลขเก้าครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับนำเก้าบวกสองนะครับสูตรที่ห้าครับสิบบนบวกสิบล่างเท่ากับเก้าบวกสอง เก้าบวกสองได้กับสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดเลขสองตัวเอาเลขตัวหลังครับคือเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งตัวหลังครับเอาเขียนหนึ่งก็เขียนหนึ่งไว้นะครับนับลดจากหนึ่งจากหนึ่ง หนึ่งแต้มคือศูนย์ครับอ่าจากเริ่มจากศูนย์บวกขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คือสูตรที่ห้าครับ ต่อไปสูตรที่หกนะครับให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับหลักหน่วยบนก็คืองวดล่าสุดคือเลขห้าครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับห้าบวกสองนะครับสูตรที่หกครับหน่วยบนบวกสิบล่างเท่ากับห้าบวกสองครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับได้เลขเจ็ดเลขทำสูตรเลยครับได้เลขเจ็ดก็เขียนเจ็ดไว้นะครับได้เจ็ดเขียนเจ็ดนับลดจากเจ็ด หนึ่งแต้มก็คือหกครับ แล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับคือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือสูตรที่หกครับต่อไปสูตรที่เจ็ดครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างครั้งที่หนึ่งครับหลักสิบล่างก็คือสองครับบวกหลักสิบรางวัลบวกหลักสิบเลขท้ายสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งก็คือสามครับเท่ากับสองบวกสามนะครับสูตรที่เจ็ดครับสิบล่างบวกสิบล่างครั้งที่ครั้งที่หนึ่งก็คือหลักสิบ สองตัวล่างคือสองหลักสิบล่างครั้งที่หนึ่งก็คือสามครับเท่ากับสองบวกห้าครับสองบวกห้าได้เท่ากับสามได้สองบวกสามนะครับได้เท่ากับสองบวกสามนะครับ สองบวกสามได้เท่ากับห้านะครับได้เลขห้าเป็นเลขทำสูตรนะครับห้าก็เขียนห้าไว้นะครับ นับลดจากห้า หนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับคือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับ สูตรที่แปดนะครับสูตรที่แปดให้นำหลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สองครับหลักสิบ สองตัวล่างคือสองครับบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สองนะครับคือเลขแปดครับนะนี่คือครั้งที่เลขแปดครับและกับสองบวกแปดนะครับสูตรที่แปดครับสิบล่างบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สองเท่ากับสองบวกแปด สองบวกแปดเท่ากับสิบครับได้เลขสองตัวนะครับเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวเลขทำสูตรเลยครับได้เลขศูนย์ก็เขียนศูนย์ไว้นะครับนับลดจากศูนย์ หนึ่งแต้มคือเก้าครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับคือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือสูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้านะครับ ให้นำหลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามครับหลักสิบ สองตัวล่างคือเก้าครับบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามคือ หลักสิบ สองตัวล่างคือสองครับบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สองครั้งที่สามก็คือเก้าครับเท่ากับสองบวกเก้านะครับสูตรที่เก้านะครับ สิบล่างบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามเท่ากับสองบวกเก้าครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดเอาเลขหนึ่งตัวหลังครับหนึ่งตัวหลังเป็นเลขทำสูตรก็เขียนหนึ่งไว้นะครับนับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับแล้วบวกขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่เก้านะครับต่อไปสูตรที่สิบครับสูตรที่สิบให้นำหลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สี่นะครับหลักสิบ สองตัวล่างนะครับก็คือเลขสองครับบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สี่บวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สี่ก็คือเลขหกครับเท่ากับสองบวกหกนะครับในสูตรที่สิบครับสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สี่เท่ากับสองบวกหกครับสองบวกหกได้เท่ากับแปดครับเลขแปดเลขทำสูตรนะครับเมื่อได้เลขแปดนับจากแปดมาหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือสูตรหลักปักหลักสิบทั้งสิบสูตรครับเมื่อได้ได้ตัวเลขทั้งสิบสูตรนะครับจะนับตัวเลขทั้งสิบสูตรชนกันนะครับตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกสูตรที่เจ็ดสูตรที่แปดสูตรที่เก้าสูตรที่สิบเลขตัวไหนที่ชนทั้งสิบสูตรตัวนั้นจะเป็นเลขเด่นที่สุดในเลขปักหลักสิบล่างครับมาดู มาดูเลขหนึ่งก่อนนะครับนับจากเลขค่าน้อยไปหาค่ามากนะครับ เลขหนึ่งครับมานับดูเลขหนึ่งนับแต้มเลขหนึ่งครับอ่าหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามไม่มีก็ตัดออกไปนะครับเลขหนึ่งครับสูตรที่สามไม่มีตัดออกไปนะครับต่อไปเลขสองครับ เลขสอง หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรนะครับเจ็ดสูตรนะครับแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขสองเป็นตัวที่หนึ่งนะครับชนสิบสูตรนะครับชนเด่นนะครับสิบสูตร เลขสองก่อนนะครับเลขสองก็เขียนสองไว้ก่อนนะครับเลขสองนะครับต่อไปเลขสามครับ เลขสาม หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรสูตรที่เจ็ดนี่เลขสามไม่มีครับไม่มีเลขสามนะครับสูตรที่เจ็ดเลขสามไม่มีก็ตัดออกไปนะครับ เลขสามไม่มีตัดออกไปครับต่อไปเลขสี่ครับเลขสี่ หนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขสี่ชนสิบสูตรเป็นตัวที่สองครับชนสิบสูตรนะครับเลขสี่นะครับ สี่ชนสิบสูตรเป็นตัวที่สองครับต่อไปเลขตัวต่อไปเลขห้าครับ เลขดูเลขห้านะครับหนึ่งสูตร สองสูตรที่สองไม่มีเลขห้าครับสูตรที่สองนี่หลุดเลขห้าไปก็ไม่ต้องนับต่อนะครับต่อไปเลขหกนะครับเลขหก หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสูตรที่สิบไม่มีเลขหกครับ สูตรที่สิบเลขหกไม่มีครับไม่มีเลขหกก็ตัดออกไปนะครับต่อไปเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขเจ็ดชนสิบสูตรเป็นตัวที่สามครับ เลขเจ็ดเป็นตัวที่สามนะครับต่อไปเลขแปดครับ เลขแปดนะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรสูตรที่แปด ไม่มีเลขแปดครับสูตรที่แปดครับไม่มีเลขแปดนะครับในสูตรนี้ไม่มีเลขแปดก็ไม่ต้องนับต่อครับต่อไปเลขเก้าครับ มาดูเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าไม่มีเลขเก้านะครับไม่มีเลขเก้าก็ไม่ต้องนับต่อครับต่อไปเลขศูนย์ครับ สูตรที่หนึ่งเลขศูนย์ไม่มีนะครับเลขศูนย์ไม่มีครับไม่มีเลขศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขาดเลขศูนย์ไปนะครับนี่คือตัวเลขปักหลักสิบทั้งสิบสูตรนะครับที่ชนทั้งสิบสูตรก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวครับก็คือเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดครับสอง สี่ เจ็ดตัวไหนจะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับก็มารอลุ้นรอสรุปกันนะครับใน ชุดในคลิปต่อไปครับผมก็จะนำเลขสูตรมาลงคลิปให้ท่านได้ดูเป็นแนวทางอีกในคลิปต่อไปครับนี่คือเลขเด่นปักหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่างชนสามตัวนะครับสรุปสิบสูตรชนสามตัวคือสอง สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ดจะมาตามสูตรเดิมนี้หรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนี่ผมได้รวบรวมข้อมูลสูตรเลขปักหลักสิบลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวัน ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกดูก็ฝากเลยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปเลยครับไว้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ